สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนเนาะครับน้อม ไก่ เอฟ ซี ทั้งหลายที่เพิ่นบ่เคยเห็นแม่ของพ่อเยี่ยมเนาะครับน้อมแม่แท้ๆของพ่อเยี่ยมนะครับ อยู่อำเภอบ้านกรวดอยู่บ้านสายตีหกอ่าตำบลบึงเจริญเนาะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้ พ่อเยี่ยมบ่แบบสงกรานต์เนาะพ่อเยี่ยมบ่ลืมบ่ลืมว่ากับมารดน้ำดำหัวไอ้แม่ พ่อเยี่ยมมาทุกปีเนาะครับเนาะมาทุกปีแต่ว่าพ่อเยี่ยมก็แค่ว่าติดธุระอยู่ทาง ทางบ้าน ทางไอ้บ้านไอ้แม่นุชเพราะว่าพ่อเยี่ยม ไปอยู่กับแม่นุชเนาะครับเนาะแต่ว่าพ่อเยี่ยมก็บ่ทิ้งแม่เจ้าของเนาะครับ ผม มื้อนี้พ่อเยี่ยมพาน้องฝนพาน้องเฟิร์นพาบุญเติมวาวาช็อกโกแลตแล้วก็สาวทอดกินแซ่บกินนัวมาเยี่ยมแม่เนาะครับเนาะร่วมหลายๆคนทีมงานของไอ้พ่อเยี่ยมเนาะครับเนาะอันนี้คือ นี่ครับน้องไส้พ่อเยี่ยมเนาะครับเนาะ
นี่คือมาดาม
นะครับผมน้องไส้ของพ่อเยี่ยมเนาะครับเนาะ อันนี้คนคนคนติดพ่อเยี่ยมเลยเนาะครับเนาะแล้วก็มีไอ้ไอ้ไอ้พี่ชายใหญ่ เขาเป็นผู้ช่วยเขายังไม่มา <laughs> เขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับผม อันนี้บ้านบ้านน้องไส้เนาะครับเนาะหลังนี้บ้านน้องไส้อันนี้คือครอบครัวน้องไส้เนาะครับเนาะอันนี้คือบ้านหลังของไอ้แม่ของพ่อเยี่ยม นี่ไงครับแม่นี่ครับผม นี่ครับผม เอฟ ซี ครับเมืองครับ นี่ครับ เจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะครับเนาะอันนี้แม่ของพ่อเยี่ยม
เสกูยิ้ม <laughs>
ไอ้ที่ข้านข้านพ่อเยี่ยมออกจาก ตูดเพิ่นออกมาเลย
ทำไม
บอกตรงๆนะครับเนาะ
บอกกับเอซี่แน่นี่
เป็นยังไงบอกบอก
บอกกับเอซี่แน่
บอกจังได
บอกว่าอ้าว
สวัสดีค่ะบ่บ่
บอกก็บอก เป็นยังไงดีใจบ่จังสันเนี่ย
ดีใจอยู่ค่ะ ดีใจอยู่ลูกเต่ามันมา
อ่าครับผม
เต่ามาหา
เนาะครับเนาะ เอฟ ซี คนใดที่ว่า เอ้าคือบ่เห็นแม่พ่อเยี่ยมจักเทีย
บ่อยากดีใจเนาะ
แม่น
ดีใจย่างคักเลยล่ะ
คือบ่เห็นอันแม่พ่อเยี่ยมจักเทียคือบ่อันนี้จักเทียคือพ่อเยี่ยมมาทุกปีเนาะครับ แต่ว่าพ่อเยี่ยมบ่เคย ไม่เคยไอ้ทำคลิป แต่มื้อนี้พ่อเยี่ยมแบบภูมิใจเลยพ่อเยี่ยมพาครอบครัวมาหลายๆคนครับ สาวทอดกินแซ่บกินนัว
สวัสดีค่ะวันนี้ทำไมรองเท้าแม่สวยแท้
แล้วก็
ตามปกติ
กินข้าวกับหยังเอิญเพิ่นแน่
ว่าว่า
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็นี่
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ลูกเขยปล่อยนะครับบุญเติมมานี่เลยลูก โอ้ยบัดดีแม่ยังลูก โอ้ยเขยปล่อยนะครับ เขยปล่อย
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
เออ
นี่เราสองแล้วเนาะ
เออ
มาเล่นบ้านมาเล่นบ้าน
อันนี้เป็น
วันนี้มาเล่นบ้านตาเยี่ยม
อ่าครับ
ผมเพิ่งรู้ว่าตาเยี่ยมมีแม่ด้วยเนี่ย
เอ้า ถ้าไม่มีแม่จะออกมาได้บ่
ว่าจะถามอยู่
เออครับผมนี่นี่แหละคือแม่พ่อเยี่ยม
นี่ก็จะเป็นบ้าน
เจ็ด เจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะครับนอกเกือบแปดสิบแล้วอันนั้นน้องไอ้ลูกลูกน้องไส้นะครับน้องน้องปิ่นอ่าสวัสดีค่ะน้องปิ่นอนงนะครับเนาะ เพราะว่าอยู่น้ำครอบครัวจังสี่ล่ะครับ ผม คือพ่อเยี่ยมมาอยู่นี่ หลายปีเลยครับ ผมมาอยู่นี่บ้านพ่อเยี่ยมเลยไอ้เดินเดินสายเดินสายต่อยมวย ไปเจอแม่นุชเออแม่นุชเห็นเป็นพ่อเอกเนาะเออเพราะว่าพ่อเยี่ยมเป็นพ่อเอกเออ
แม่หนูเรียนหนีเนาะ
ไม่ใช่
ไม่เอา no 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 รับไม่ได้ รับไม่ได้ ไอรับไม่ได้
ไล่ไล่ไล่ตามผู้ชายเหรอ
ใช่ เราต้องบุกอย่างเดียวลูก
รู้ไหม
ให้ลูกทำแบบนี้เหมือนกัน
รู้ไหมแล่นตามพี่รู้ไหมแล่นตามอายุจะเท่าไหร่สิบเจ็ด
เจ็ดค่ะ เออ
อายุอะไรตะเยี่ยม
แต่เยี่ยม
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ เออ ใช่ไหมบ้างไม่ใช่ห่างกันหกยี่สิบห้าดิ
เนี่ย
ห้า
ยี่สิบห้า
เนี่ย
ยี่สิบห้าเนาะเออ
ลูกสะใภ้มีเงินมือใส่สอยสื่อเกิบให้แม่ไว้เนี่ยมึง
อย่าไปโฟกัสแล้ว
เนาะครับเนาะเมืองเมืองเมืองลงเท่าแม่เนาะครับ แต่ว่าพ่อเยี่ยมให้ให้แม่เพิ่นทุกไอ้ทุกทุกเดือนแหละครับ ผมเพราะว่าพ่อเยี่ยมบ่ทิ้งแม่ดอกครับ ผม แต่ว่าแม่แม่ของพ่อเยี่ยมนี่คือเพิ่น
ใส่เกือบคนละบริษัท
เราให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ
ครับผมเพราะว่า
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งแม่นุชแล้วก็ฝั่งพ่อเยี่ยมค่ะ
ครับผม
เอาให้กระไดมาจากการสนับสนุนของเอฟ
ของเอฟ
ซีนั่นแหละค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ
ซีครับผม
พี่น้องค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆช่องในทีมงานเท่าเนาะพี่น้องค่ะก็ขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้กลับคืนสู่ทุกท่านทุกคนร่ำร่ำรวยรวยๆพันล้านร้อยล้านเป็นแสนเป็นหมื่นล้านนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับผมบางคนเขาก็ว่าสาวทอดกินแซบกินนัวเป็นเป็นน้องสาวพ่อเยี่ยมเนาะครับเนาะไอ้พ่อเยี่ยมมีพี่น้องเจ็ดคน มีลูกพุทธผู้ชายหกสาวทอดคน
คุณยิ่งคนเดียว
คนที่หกแต่ว่าผู้หญิงมีผู้เดียวครับคือสาวทอดกินแซบกินนัวนะครับเนาะ
นี่ค่ะบ่ดื้อกับมึน
อันนี้เรากำลังมามากำลังมาถึงนะคะ พี่น้องกำลังจะตำหมกฮุง
ตำหมกฮุงเนาะครับเนาะ
ไปใส่มาใส่กับว่าผลตำหมกฮุงดอกพี่น้องค่ะตำหมกฮุงกินกับไก่ทอดข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้อง
แม่น
คุณแม่กับลูกไพ้เขาก็จะเข้ากันได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนขี้ถี่เหมือนกัน อะไรที่มัน
เพิ่นคือว่าห้าวิสันล่ะแม่
อะไรที่มันใส่ได้ก็
ใส่
จะเอาไว้เก็บไว้ใส่
ใช่
อย่าเพิ่งเถียงกันครับผมครับผม
อย่า อย่าเพิ่งเถียงกันอย่าเพิ่งเถียงกันขอร้อง ครับผมไปเมืองเลย
รู้จริงนี่ลูกสาวหลานใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไอ้ลูกคนคนที่หก
เหรอ
อ่าไอ้ไอ้ไอ้ฮอตเป็นคนที่เจ็ด
ลอง ลองลาลองลา
เออลองลา
ลองลาวะ
อ่าลองลา
ไอ้แฝดเจ้าไม่ใช่บอก
นะ
เปิดเผยได้แล้วปิดมานานแล้วนี่
เปิดเผยได้แล้วอย่าปิดบังเขา
เออ
โอเคโอเคโอเค
จะไปปิดทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเมืองไอ้บรรยากาศรอบๆบ้านเนาะครับเนาะอันนี้คือบะไอ้ถนน ถนนที่จะไปไอ้ไอ้กรุงเทพได้นะครับ เส้นนี้ เส้นนี้ก็ไปไอ้โนนดินแดงละหารทราย บ้านพ่อเยี่ยมก็อยู่ช่วงช่วงก่อนจะถึงละหารทราย มาบ้านกรวด หรือมาไอ้ปราสาทดิปราสาทครับผม เลยนี่ครับผมเป็นจังซี่แหละครับ แม่เพิ่นก็ใส่ฟืนอยู่ธรรมดานะครับเนาะแบบใส่ฟืนดังดังเตาถ่านธรรมดาเด้ครับ ผม แล้วก็มีแบบนี้แหละครับบ้านๆของเฮาจังซี่แหละครับ ผมนี่แบบนี้แล้วก็แม่เพิ่นเป็นคนเลี้ยงหมูบ่แม่นแม่ดอกครับก็น้องไส้น้องไส้ที่เพิ่นอยู่นำแม่นี่แหละครับ ผมน้องไส้คนที่ติด ติดไอ้พ่อเยี่ยมน่ะนี่ครับเมืองผม อ่า เป็นยังไงครับ ผม เป็นจังซี่แหละครับ ผมบรรยากาศรอบๆบ้านเป็นแบบนี้แหละครับ ผมฮ้อนคือกันอยู่หม่องใดก็ฮ้อน ครับผมถ้า อ๋อ <laughs> ครับผมน้องไส้ฝากให้แน่ว่าท่านมีธุรกิจเรียนมั่นสับปะหลังครับผม <laughs> ติดต่อได้เด้อ <laughs> ครับผมถ้าผู้ใดอยากเห็นเนาะครับเนาะว่าครอบครัวพ่อเยี่ยมเป็นแบบใดเป็นมาจังใดก็นี่แหละครับผมแต่ว่าพ่อเยี่ยมมามาทุกปี เราพ่อเยี่ยมมาแบบที่ว่าบ่บ่บ่เคยทายบ่เคยหยังมีครั้งแรกที่พ่อเยี่ยมทายเนาะครับเนาะ
ที่มีแต่ช่องเฟิร์นกับช่อง
อ่ามีแต่ช่องไอ้น้องเฟิร์นแล้วก็ช่องสาวทอดกินแซ่บกินนัว แต่ว่าช่องไอ้ของพ่อเยี่ยมพ่อเยี่ยมบ่เคย
เคยถ่าย
บ่เคยทายบ่เคยหยังเนาะพี่น้องเนาะครับไอ้นี่แหละครับผมที่ว่าพ่อเยี่ยมว่าอยู่จังใดแบบใดก็อยู่แบบบ้านๆเฮาคือกันนี่แหละครับผมครับผมถ้าอยู่จังหวัดใดอยู่อำเภอใดที่คอมเมนต์ไอ้มาเล่นน้ำกันใดเด้อครับเด้อแต่คนที่หูจักกับพ่อเยี่ยมพ่อเยี่ยมเป็นคนสายตีหกอำเภอบ้านกรวดตำบลบึงเจริญนะครับผมเนาะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะสวัสดีครับ ไปหาแม่กันครับผม